ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเรื่องของเอกลักษณ์ความคิดสร้างสรรค์การแต่งกายต่างๆ ต้องยกให้เขาจริงๆนะคะ ล่าสุดพนักงานเช็ดกระจกค่ะเขาแต่งตัวเป็นมาสคอตปีนักษัตรเป็นแพะแล้วก็ลิงนะคะเพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงทำความสะอาดโรงแรมสูงในกรุงโตเกียวค่ะ นี่แหละค่ะคือพนักงานเช็ดกระจกชาวญี่ปุ่นสองคน
โอ้โฮ
หวาดเสียวจังเลย
ใช่หวาดเสียวจังเลยแต่ว่าก็มีความแฟนซีอยู่ในตัวด้วยนะคะ
ครับ
แต่งกายด้วยชุดมาสคอตแกะแล้วก็ชุดมาสคอตลิงนะคะซึ่งก็เป็นสัตว์ประจำปีแพะแล้วก็ปีวอกตามปฏิทินปีนักษัตรกำลังปฏิบัติงานทำความสะอาดกระจกอยู่ด้านนอกโรงแรมริวเมคังในกรุงโตเกียว
แล้วดูเด็กๆเมื่อกี้เด็กๆอยู่ในโรงแรมก็โบกมือ bye bye มัสคอต
โอ้ ใช่ happy แทนที่จะตกใจอุ้ยมีคนมาอยู่นะคะก็น่ารักทักทายกันไปนะคะ โรงแรมแห่งนี้เนี่ยมีความสูงอยู่ที่ ห้าสิบห้าเมตรห้าสิบเซนติเมตรเหนือพื้นดินประชาชนเนี่ยก็ให้ความสนใจรวมไปถึงแขกผู้ที่เข้าพักก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ กิจกรรมเช็ดกระจกโรงแรมแห่งนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะมีจุดประสงค์เพื่อที่จะอำลาปีเก่าแล้วก็สร้างสีสันต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งพนักงานเช็ดกระจกก็สวมใส่ชุดแฟนซีรูปสัตว์ให้ตรงกับปีนักษัตรนั้นๆจนกลายเป็นเหมือนธรรมเนียมปฏิบัติที่ทุกคนตั้งต่อตั้งตารอคอยกันอยู่ทุกปีนะคะ ก่อนหน้านี้ประชาชนชาวญี่ปุ่นก็จะเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่โดยยึดตามปฏิทินจันทรคติของจีนเช่นเดียวกันกับประเทศอื่นๆอย่างจีนเกาหลีแล้วก็เวียดนามค่ะแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้เปลี่ยนมาเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ตามแบบสากลอย่างเป็นทางการเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบหกหรือเพียงห้าปีภายหลังช่วงการฟื้นฟูเมจิเพื่อรวบรวมอำนาจจากรัฐบาลเอโดะกลับคืนสู่จักรพรรดิญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะครับ
ใครอยากไปก็จำชื่อไว้โรงแรมริวเมคังในกรุงโตเกียวค่ะ
ก็ส่งท้ายปีแกะนะฮะก็รับปีลิงจักจัก <laughs> รักจริงๆมานะครับ
รักจริงๆ
ถูกต้อง